มาแล้วล้าวทุกคนเธอ น้องมาแล้วล้าว นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าวและต่างด้าวฟังทางนี้จ้า
รู้ยัง
ว่าไงเจ๊
ต่างด้าวที่มีสัญชาติกัมพูชา ลาว เมียนมา เวียดนาม ฟังทางนี้นะคะ ต่อใบอนุญาตทำงานของพี่น้องต่างด้าว หมดเขต 13 กุมภานี้แล้วนะคะ ต่างด้าวที่มีสัญชาติกัมพูชาและสัญชาติเมียนมา ยื่นแบบแจ้งความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับคนต่างด้าวสัญชาติลาวและเวียดนาม คนต่างด้าวต้องเดินทางกลับออกไปนอกราชอาณาจักรภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 หากประสงค์จะกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย ให้เข้ามาทำงานตามระบบ MOU
และเมื่อประเทศต้นทางอนุมัติบัญชีรายชื่อ ให้นายจ้างสถานประกอบการ
ยื่นขอรับใบอนุญาตทำงานพร้อมชำระค่าธรรมเนียม
ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร
ส่วนคนต่างด้าวที่มีสถานะไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ที่ได้ยื่นบัญชีรายชื่อไว้แล้ว
ให้ยื่นคำขอใบอนุญาตทำงานพร้อมชำระค่าธรรมเนียม ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2568
สำหรับใครนะคะ มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ
หรือจะเข้าไปสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพร หรือสำนักงานจัดหางานทั่วประเทศ
ใครที่อยู่จังหวัดชุมพรก็เข้าไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดชุมพรได้เลยนะคะ ที่อยู่ตามที่น้องขึ้นให้ข้างบนนี้เลยจ้า